พาณิชย์เดินหน้าช่วยชาวสวนมังคุดภาคตะวันออกต่อเตรียมจำหน่ายผ่าน Seven-Eleven ร้อยตันสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมภายใต้กิจกรรม Thai Food Festival สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในบริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน สภาหอการค้าและหอการค้าแห่งประเทศไทย และสมาคมมังคุดไทยที่ได้เข้าช่วยรับซื้อมังคุดจากเกษตรกรในภาคตะวันออก จากจังหวัดจันทบุรี ปริมาณรวม หนึ่งร้อย ตัน โดยจะวางจำหน่ายผ่านร้านสะดวกซื้อ Seven-Eleven ในราคาถุงละ สี่สิบ บาท ถุงละ หนึ่ง กิโล ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดได้แก่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดอื่นๆจำนวน แปดพันสองร้อยยี่สิบ สาขา ซึ่งจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ไปจนถึง สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เจ็ด วัน หรือจนกว่าของจะหมดเพื่อกระจายผลผลิตไปสู่มือผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็วค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยกรมการค้าภายในนะครับ ร่วมกับทางหอการค้าไทยนะครับ แล้วก็บริษัท ซี พี โอ นะครับ วันนี้เรามาร่วมกันนะครับ เฉลิมฉลอง เอ่อ ในการที่ เอ่อทางบริษัท ซี พี โอ นะครับ แล้วก็หอการค้าร่วมกับทางกรมการค้าภายในในการที่ช่วยดูดซับนะครับ เรื่องของมังคุดนะครับ ซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับ จากภาคตะวันออกนะครับ เอามาจำหน่ายนะครับใน ห้าง Seven-Eleven นะครับ ซึ่งมีจำนวนถึง แปดพันสองร้อย สาขานะครับ ก็เป็นจุดที่จะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยากจะสนับสนุนนะครับ เรื่องของมังคุดช่วยเหลือเอ่อพี่น้องเกษตรกรนะครับ สามารถจะตอนนี้มีจำหน่ายในเซเว่นแล้วนะครับผมทั้ง แปดพันสองร้อย สาขานะครับ โดยในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีการสั่งซื้อนะครับ ไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ตันนะครับ แล้วก็จะมีการสั่งซื้อไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงช่วงหมดนะครับ ฤดูของภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ตามที่เป็นข่าวนะครับว่าตอนนี้นะครับมีมังคุดนะครับจากทางภาคใต้โดยในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เราก็ได้รับแจ้งมาจากทางจังหวัดนะครับ ทางท่านผู้ว่าก็ประสานเข้ามานะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับ เราก็ได้เข้าไปนะครับ ประสานงานดูดซับออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในวันเสาร์นี้นะครับ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ เราก็จะมีการดึงเอามังคุดจากนครศรีธรรมราชไปนะครับ ไม่ต่ำกว่า สิบ ตันนะครับ แล้วก็มีที่จังหวัดยะลานะครับ ก็จะมีการจัดงานนะครับ ดึงเอามังคุดจากนครศรีธรรมราชไปช่วยเหลือนะครับ แบ่งเบาภาระนะครับ สาเหตุเนื่องมาจากตอนนี้เนี่ย มังคุดในภาคตะวันออกเนี่ยยังเป็นช่วงที่กำลังใกล้หมดนะครับ ลงหลายแห่งนะครับ ก็ยังอยู่รับซื้ออยู่ในภาคตะวันออกอยู่นะครับ แล้วก็คาดว่าเมื่อมังคุดทาง ภาคตะวันออกหมดแล้วเนี่ยก็จะมีการทยอยลงไปรับซื้อเพิ่มเติมในเขตภาคใต้นะครับ ผมก็อยากจะฝากบอกพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ ว่าทางภาครัฐร่วมกับทางพันธมิตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าไทยก็ดีนะครับ หรือว่า ทาง ผู้ประกอบการนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายๆท่านก็ดีนะครับในการที่เข้ามาช่วยเหลือนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับให้ช่วยกันบริโภคนะครับมาเลือกมาชมมาชิมมาทดลองนะครับ มังคุดคุณภาพดีนะครับจากฝีมือเกษตรกรไทยนะครับในที่เซเว่นนี่ก็ขายเพียงในราคาบอกได้ไหมครับ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับมาสะดวกอยู่ถึงถึงหน้าบ้านท่านแล้วนะครับก็อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกับทางหอการค้าไทยนะครับเราได้มีแผนนะครับร่วมมือกันนะครับวางแผนกันในระยะทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวในการที่เข้าไปช่วยเหลือรวมไปถึงการที่จะช่วยแปรรูปนะครับพวกผลไม้นะครับโดยเชื่อมโยงไปกับกลุ่มโรงงานนะครับต่างๆนะครับเพื่อจะแปรรูปแล้วก็วางแผนการตลาดร่วมกันนะครับเพื่อจะพยุงราคาให้สินค้า เกษตรทุกๆตัวนะครับอยู่ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็ เกษตรกรยิ้มได้ครับขอบคุณครับ อยากเชิญชวนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้นะครับเจอกันที่ Seven-Eleven นะครับ พบกับ มังคุดนะครับคุณภาพดีนะครับจากพี่น้องเกษตรกรชาวภาคตะวันออกนะครับผมแล้วก็ขอให้ติดตาม กิจกรรมของพวกเราต่อๆไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องของกิจกรรมผลไม้จากภาคใต้ต่อเนื่องต่อไปครับขอบคุณครับ